ไม่จำกัด
สามสิบ ชีวิตใน สิบเอ็ด ชั้นเรียนของเด็กๆนักเรียน โรงเรียนบ้านซับน้อย เมื่อกว่าหนึ่งปีที่ผ่านมา คงบอกกับเราได้ว่า น่าจะเป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่แสนจะขาดแคลนในทุกสิ่งอย่าง ทำให้ผู้ปกครองไม่มั่นใจในการส่งบุตรหลานมาเรียน แต่ด้วยความมุ่งมั่นของผู้บริหาร และคณะกรรมการสถานศึกษาชุดใหม่ที่เข้มแข็ง ในการจัดการศึกษาทำให้ผู้ปกครองเห็นเป็นรูปธรรม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จึงมีนักเรียนเพิ่มขึ้นเป็น แปดสิบสอง คน
ด้านนี้ก็จะเป็นอาคารสภาพอาคารด้านล่างนะคะที่ว่า เราทำการดีดขึ้นมาแล้วก็เทพื้นแต่ส่วนที่เรายังดำเนินการไม่ได้ก็คือการก่อผนังห้องเรียนเพราะว่าเรายังขาดงบประมาณนะคะทีนี้เราวางแผนไว้ว่าตรงข้างล่างเนี่ยเราจะทำการก่อผนังแบ่งออกเป็นสี่ชั้นเรียนสี่ห้องเรียนข้างบนก็จะใช้ได้สี่ชั้นเรียนแต่ว่าตอนนี้ยังเด็กยังไม่สามารถขึ้นไปเรียนได้เพราะว่าสภาพพื้นก็ยังไม่เรียบร้อยยังไม่พร้อมเราเลยจำเป็นต้องจัดการเรียนการสอนอยู่ข้างล่างก่อนค่ะ
ปีการศึกษาหน้า ผู้ปกครองมาแสดงความจำนงที่จะนำเด็กๆมาเรียนเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ คน อาคารที่เก่าและมีจำกัดไม่เพียงพอต่อการจัดการเรียนการสอน บริษัทเทพดุงพรมะพร้าวจำกัด มุ่งมั่นในการสนับสนุนการศึกษาในโครงการ แปดสิบหก โรงเรียน แปดสิบหก พรรษา มหาราชา จำนวน สิบเจ็ดล้านสองแสนบาทในปีนี้เป็นปีที่หกแล้ว ที่จะช่วยเหลือโรงเรียนในถิ่นทุรกันดาร ให้เป็นแรงผลักดัน โอกาสทางความรู้กับเด็กไทย การศึกษาช่วยพัฒนาคน คนช่วยพัฒนาชาติไทย
ในนามของโรงเรียนบ้านซับน้อยนะคะดิฉันต้องขอขอบพระคุณคุณแม่จรีพรเทพดุงพรค่ะที่ได้ให้ความเมตตาสนับสนุนงบประมาณมอบเงินให้กับโรงเรียนบ้านซับน้อยเป็นจำนวนเงิน สองแสน บาทเป็นเงินที่มีประโยชน์ยิ่งต่อโรงเรียนบ้านซับน้อยเพราะว่าจะช่วยให้โอกาสกับนักเรียนโรงเรียนบ้านซับน้อยได้เป็นอย่างดีเพราะว่าเงินที่คุณแม่มอบให้มานั้นเราจะดำเนินการต่อเติมสร้างเป็นห้องเรียนให้นักเรียนของเรามีห้องเรียนให้ครบชั้นเรียนแล้วก็มีห้องเรียนเป็นของตนเองค่ะ
บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด ขอมอบเงินจำนวน สองแสน บาท ให้กับโรงเรียนบ้านซับน้อย จังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบหก พรรษา